อ่ามาวิเคราะห์ทองวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้ทองก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับ ยังไม่เปลี่ยนโครงสร้างเป็นขาลงนะ ก็ยังย่อบายต่อนะครับ ทีนี้มันก็มีจุด จุดที่ให้ต้องระวังนะครับ โซนนี้เป็นโซน คิว เอ็ม มันสามารถย่อได้มาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นโซน คิว เอ็ม นะครับ ทีนี้ถ้าจะให้หลุดนะครับ เป็นขาลงเนาะ ต้องหลุดโลนี้นะฮะ หลุดโลนี้ ซึ่งตอนนี้คือ หนึ่ง ชั่วโมงก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยย่อบาย แนวต้านก็จะอยู่เป็นโซน trend line ตรงนี้นะครับ ให้ตีจาก high กับ high ตรงนี้นะครับ ก็ยังคงขึ้นได้ต่อแบบนี้เนาะ ก็จะนี้สำหรับวันนี้นะ มองขึ้นนะครับ ตามเทรนด์หนึ่งชั่วโมงนะครับ เพิ่งมา break high คือเมื่อวานนะครับ ตรงนี้ break high หนึ่งชั่วโมงขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือย่อ buy นะครับ ทีนี้ ถ้าลงก็ต้องทะลุ low นี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะลง สี่ ชั่วโมงตอนนี้มาดู สี่ ชั่วโมงกัน สี่ ชั่วโมงยังไม่เสียโครงสร้างขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สี่ ชั่วโมงคือ low ตรงนี้ low ตรงนี้นะครับ low ตรงนี้ อย่าให้ทะลุ low ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ย่อ buy วันนี้